เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ Benjy Ready Channel นะครับ ขออนุญาตนำเสนอคลิปต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมต้องกราบขออภัยนะครับในเสียงลมนะครับผม อาจจะด้วยประสบการณ์ที่น้อยของผมนะครับในการทำคอนเทนต์นะครับผมยังใหม่มากนะครับ ยังไม่รอบคอบที่จะระวังเรื่องเสียงรบกวนอื่นๆนะครับผม อยากให้มาดูนะครับทั้งตัวอย่างที่น่ารักแล้วก็ไม่น่ารักนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับผมก็คือว่า หลังจากที่ผมเนี่ยเกลี้ยกล่อมเขาชวนเขาคุยนะครับผม จนเขาเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็เฮ้ยยอม แล้วเขาเองเนี่ยก็ชดเชยพวกเราด้วยการไปช่วยลากมอนมาให้ตี เหมือนกับว่าที่ฉันแกล้งไปนะฉันจะชดเชยให้นะพวกนายก็เก็บเลเวลกันไป หลังจากนี้นะครับ มันก็ยังมีเหตุการณ์ที่ทั้งน่ารักและก็ไม่น่ารักนะครับ ดูที่หัวตี้ผมพิมพ์นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่ต้องรีบไปนะ บอกแจ้งอัดคลิปส่ง GM แล้วรอดูแกบินเลยอะไรอย่างเงี้ย ไอ้พาลาดินคนนี้เขาก็บอกดูมันดิดูมันดูมันผมเองก็คิดนะครับว่า เออทำไมแกไม่ยอมจบวะเขาก็จบแล้วอ่ะแกจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีการ โต้คารมกันอยู่นะครับผมมีการโต้คารมกันยังแบบแต่ว่าพาลาดินคนนี้เขาก็ดีมากนะครับที่ว่า ผมขอชื่นชมเขาเลยนะครับที่เขาแบบว่าเฮ้ยไม่เปลี่ยนใจกลับมาแกล้งอีกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะเห็นแก่ผมนะที่ผมไปชวนเขาคุยแบบจนแบบว่าเหมือนเขาหายเครียดเขาหายโกรธอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกกับ คนในตี้ด้วยว่าเนี่ยไปขอบคุณ เห็นกับซุปโนนะไปขอบคุณมันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันชวนฉันคุยอะไรอย่างเงี้ย ในตี้ผมก็ยังแบบว่า เออเฮ้ยแน่นอนว่ะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรได้อะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ดีใจมากนะครับตอนนั้นนะทั้งมีความสุขทั้ง enjoy กับเกมแล้วก็ enjoy กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับคือมันเป็น moment หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย มันดีนะคือผมอาจจะด้วยความที่ว่าอายุแบบ30แล้วอาจจะแบบว่าผ่านเหตุการณ์ในชีวิตมาเยอะแล้วแล้วความสุขเล็กๆพวกนี้มันทำให้ผมยิ้มได้นะครับแล้วก็ ลืมเรื่องที่มันแบบว่าเครียดๆในชีวิตประจำวันมาได้เลยนะครับมันมีความสุขแล้วผมอยากจะเอาเหตุการณ์เหล่านี้มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า ในเมื่อเกมเนี่ยมันถูกสร้างมันถูกออกแบบมาเพื่อความสุขนะครับ เราก็ควรจะเล่นมันอย่างมีความสุขนะครับไม่ว่าอะไรบางทีมันกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอมถอยเนี่ยเราเองถอยได้ครับเพื่อถอยกลับมา1ก้าวเพื่อเราจะเดินก้าวถัดไปอาจจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวาที่เราแบบมีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเองเนี่ย ยังไม่ลดความพยายามที่อยากสร้างความสุขให้ทั้งในตี้แล้วก็ทั้งกับพาลาดินคนนี้นะครับก็คือยังแบบว่าชวนเขาคุยจนกระทั่งแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องแล้ว ไม้พงไม้ผีไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเงิน M เนี่ยมา ซื้อไม้ผีให้แกเลย แกมาหักเลย ฉันไม่วงไม่เวลแล้วเนี่ยครับ แล้วเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดที่จะแบบชดเชยนะครับเขายังลากแม่มดให้ตี้ผมเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับพวกผมก็คือฟาร์มกันสนุกมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในตี้ผมไม่มีคนลากมอนแล้วนะครับ เหมือนกับเนี่ยดูจำนวนคนในตี้มันลดน้อยลงไป อาจจะด้วยที่ว่าโดนแกล้งด้วย แล้วผมต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เป็นช่วงเวลาตอนทำงานมั้งครับ ตอนนั้นที่ผมเล่นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงตอนพักเที่ยง ผมเล่นอยู่ที่ทำงานนะครับ ผมกินข้าวเสร็จผมก็มานั่งเล่นเกม มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนต้องไปทำงาน ต้องเตรียมตัวไปทำงานด้วย แล้วก็พอมาเจอแบบโอ้โหโดนแกล้งอย่างนี้แทนที่ฉันจะได้เวลแบบให้เต็มที่ฉันกดกัมไปเอ้ยฉันกดไอ้กล่องคูณไปแล้ว ฉันกดมะละกอไปแล้วเนี่ยฉันควรจะ ได้เวลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วแบบมาโดนดราม่าอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแบบดูดิหัวตี้ผมเนี่ยคือเขาทำแบบว่าผมว่าเป็นตัวอย่างที่มันไม่น่ารักเลยนะครับ คือ ผมจะไม่พูดว่าเขาแย่อะไรเงี้ยนะครับ คือเขาไม่น่ารักตรงที่ว่าเขาว่าควรจะถอยบ้างในเมื่อพาลาดินโจทย์ของเขาคนนี้ยอมถอยแล้วแถมชดเชยให้อีกนะครับ ก็คือ หัวตี้เนี่ยพลีสคนนี้เขาควรจะกลับไปย้อนดูด้วยว่าเอ๊ะเขาไปพูดอะไรดูถูกคนคนนี้หรือเปล่าพาลาดินคนนี้หรือเปล่าที่แบบ ทำให้เขาโกรธจนเขาต้องมาแกล้งแล้วแบบหัวตี้คนนี้เขาควรจะสำนึกด้วยว่าเขาหนึ่งคนเนี่ยทำให้เพื่อนอีกตั้งหลายคนเนี่ยต้องมาอารมณ์เสียนะ ต้องมาเสียเวลาฟรีๆนะ คือผม ไม่ได้ว่าต่อว่าเขานะครับ อยากให้แบบเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมเนี่ยที่รับชมคลิปนี้ได้ลองเอาไปคิดตามว่าถึงแม้มันจะเป็นสังคมในเกม แต่เราก็ควรจะรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำด้วยนะครับ เพราะว่าเราอาจกำลังจะรบกวนความสุขของคนอื่นอยู่นะครับ เราอาจจะรบกวนเวลาที่เขามีน้อยมาก ยิ่งอย่างวัยทำงานเนี่ยเขามีเวลาน้อยมากนะครับ ในวันหนึ่งที่เขาจะได้เล่นเกมเนี่ย คนคนหนึ่งในวัยทำงานผมว่าเล่นเกมได้ไม่เกิน 6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงครับ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เขาแบบอยากจะ enjoy กับมันนะครับ บางคนเป็นพ่อบ้านอาจจะต้องมาซักผ้าให้เมีย โอ้โห กว่าจะขอเมียเล่นเกมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งแบบว่าหลายๆคนก็คงเซ็งมากถ้ามาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเริ่มจากตัวเราเองเนี่ยด้วยการเปลี่ยนความคิดหนึ่งแล้วเราไม่โกรธนะครับ เราไม่โกรธที่ว่า เขามาแกล้งเรานะ หรือเขามาด่าเรานะ อย่างน้อยที่สุดก็คือเดินหนีไปครับ เราไปหาที่ ฟาร์มที่เวลที่อื่น หรือว่าหาตรงจุดอื่นของ map หรือย้าย map ไปเลย หรือถ้าเขายังตามแกล้งอยู่ มันจะแกล้งเราได้สักแค่ไหนครับ ลองคิดดูนะครับผม หรือเรายอมมากกว่านั้นก็คือ เฮ้ย ฉันทำอะไรให้แกวะ เอ้ย ถ้าฉันทำอะไรฉันก็ขอโทษแล้วกัน เราแยกย้ายไหมล่ะ เราจะได้ต่างคนต่างเล่น เราจะได้ enjoy กับเกม เราจะได้สนุกกับเกม อย่างนั้นเองก็แค่นั้นเองครับ ในชีวิตประจำวันก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เนี่ย ผมว่า แค่เราเปลี่ยนมุมมองนะครับ มันทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้นะครับ ไม่ว่าเรื่องรอบข้างในชีวิตเรามันจะแย่สักแค่ไหนนะครับ โอเคมันอาจจะดูเป็นปรัชญาไปหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ แต่ว่า เกม ผมอยากจะย้ำเสมอเสมอว่าเกมถูกออกแบบถูกสรรสร้างมาโดยมนุษยชาติ จุดประสงค์เพื่อสร้างความสุขครับ เราควรจะเล่นเกมอย่างมีความสุขครับคุณผู้ชม นะฮะ แล้วเราไม่ควรจะไปเครียดกับมันนะครับ เราควรจะเล่นเกมอย่างมีความสุขมากที่สุด เท่าที่เราจะมีได้นะครับ ตัวอย่างที่ดีก็มีให้เห็นแล้ว ตัวอย่างที่ไม่ค่อยน่ารักก็มีให้เห็นแล้วนะครับผม ก็คือ เกมไม่ว่าจะเกมอะไร เราทำให้มันเป็นเกมที่สังคมดีได้ครับ เริ่มจากตัวเรา ผมเข้าใจครับว่าเฮ้ยเล่นเกมอ่ะมันก็ต้องมีการ toxic กัน การเหยียดกันอะไรกัน แต่ว่ามันก็ควรจะอยู่ในขอบเขตที่แบบว่า ไม่ไปเหยียด เพศ ไม่เหยียดเชื้อชาติ ไม่เหยียดสีผิว ไม่หยาบคาย ไม่ด่าพ่อล้อแม่กัน เหยียดกันแบบว่าพอประมาณนะครับ แซวกันบ้างอะไรกันบ้าง พอขำๆ ไม่ควรจะเอามาเป็นการโกรธกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ด่าพ่อล้อแม่กัน อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ดีเลยนะครับ เราควรจะสร้างสังคมเกมให้ดีนะครับผม เพื่อตัวเราเองนั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วคนที่ได้รับประโยชน์มากที่สุด ก็คือคุณผู้ชมเอง คือตัวผู้เล่นเองนั่นแหละครับ เราจะมีความสุขกับการเล่นเกมครับ เกมมันถูกสร้างมาเพื่อความสุขครับ ไปทำความเข้าใจกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ เกมถูกสร้างมาเพื่อความสุข อย่าเล่นเกมให้เครียดครับ นะ ผมก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตอนหลังเนี่ยผมก็คุยกับเนตตี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยแบบว่าปล่อยให้กระเทยแก่เล่นเกมอย่างมีความสุขบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เชื่อว่าคนในตี้อ่ะเขาก็คงขำดูครับว่าคลิปเนี้ยต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วอีกประมาณสัก อาจจะประมาณสัก8นาทีนะครับผมไม่มั่นใจ ซึ่งเขาอ่ะพาลาดินคนนี้เขา ลากมอนให้ต่อเนื่องมากเลยนะครับ ซึ่งผมถือว่าเฮ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วเหตุการณ์มันจบไปแล้วนี่นาเขาเองเนี่ยแค่ แยกย้ายไปเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับ ผมขออนุญาตชื่นชมเขาเลยนะครับ ขอขอบคุณเขาที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมเกมที่ดีนะครับ เกม Ragnarok เนี่ยผมว่าผู้เล่นส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นวัยเดียวกับผมนะครับ น่าจะเป็น 20 ไปปลายถึง 30 40 ก็มีนะครับ เนี่ยผมก็ขอบคุณนะครับที่แบบว่า ทุกคนด้วยขอบคุณเพื่อนๆด้วยขอบคุณพาลาดินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมชื่นชมเขามากเลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับ ลองเอาคลิปของผมทั้ง 2 EP เนี้ยไปลองนั่งดูนะครับเพื่อความบันเทิง แล้วส่วนใครจะเอาไปปรับใช้ได้ไม่ได้อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราเริ่มจากความคิดของเราจิตใจของเราเนี่ย มันก็สามารถ แผ่ขยายความดีความน่ารักไปสู่คนอื่นๆได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมมากครับ ขอบคุณครับ